รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ เพื่อการประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ของนายนพดลบุตรดา ผู้อำนวยการโรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ดังนี้ ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ที่สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ มีคณะกรรมการบริหารหลักสูตร และงานวิชาการโรงเรียน และมีหลักสูตรสถานศึกษาฉบับปรับปรุงที่ทันต่อเหตุการณ์ มีการดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมเสริมหลักสูตร เพื่อพัฒนาผู้เรียน มีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และปฏิบัติการสอน โดยการจัดกระบวนการเรียนรู้ เน้นให้ครูสอนให้ตรงตามมาตรฐานและตัวชี้วัด โดยใช้รูปแบบ Active Learning โรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ มีการส่งเสริมสนับสนุน การจัดหาและผลิตสื่อการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้มีสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทันสมัย ครูและนักเรียนสามารถนำสื่อการเรียนรู้ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนร่วมกันได้อย่างมีความสุข โรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ มีแผนการนิเทศโดยยึดตามปฏิทินที่จัดขึ้นทำร่วมกัน ซึ่งเป็นปฏิทินการนิเทศตลอดปีการศึกษา โดยใช้วิธีการนิเทศที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพบริบทของโรงเรียน โรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ มีการศึกษา วิเคราะห์ เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community หรือว่า PLC นั่นเอง ด้านที่ 2 ด้านการบริหารสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ ด้านงานบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป และมีอาคารสถานที่ที่สะอาด ปลอดภัย เหมาะสม ทั้งยังมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ ได้มีการประชุมชี้แจงบุคลากร เพื่อมอบหมายงาน มีการเลือกตั้งคณะกรรมการนักเรียน จัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครอง อีกทั้งยังจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ติดตาม ประเมินผล จัดทำรายงานผลการดำเนินการ และนำผลไปสรุป เพื่อส่งเสริมพัฒนาการผู้เรียนต่อไป โรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ ได้จัดโครงการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีกิจกรรมการออกเยี่ยมบ้าน ซึ่งเป็นทั้งกิจกรรมตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และกิจกรรมที่ได้รับการคัดเลือกจากครู ผู้ปกครอง และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ มีการพัฒนาสถานศึกษา และคุณภาพของผู้เรียน มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์ ความคุ้มค่า มีการนำไปปฏิบัติจริง จนบรรลุผลตามเป้าหมาย และมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ในการสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริม สนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหาร การเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้มีการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานต่างๆ ส่งผลให้โรงเรียนได้รับความร่วมมือช่วยเหลือจากชุมชนในการดำเนินงาน โรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ ได้ให้ความสำคัญงานบริการด้านจิตอาสาแก่ชุมชน จึงได้รับความร่วมมือที่ดีจากองค์กรภายนอก ที่เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการศึกษา มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และสถานประกอบการ ทำให้นักเรียนได้รับความช่วยเหลือจากผู้ปกครอง หน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ได้รับการดูแลจัดสรรหาทุนการศึกษา ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และทักษะ โดยเฉพาะการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา โรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ มีการขับเคลื่อนและยกระดับคุณภาพผู้เรียน และคุณภาพการศึกษา โดยการนำนโยบายลงสู่การปฏิบัติ 3D 4 รู้สู่ 3 สุข ด้วยรูปแบบการบริหารแบบ 6Q Model เพื่อพัฒนาการศึกษาตามนโยบายรัฐมนตรีกระทรวงการศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข จับมือไว้และไปด้วยกัน ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทาย 1. เรื่องการส่งเสริมพัฒนาการของเด็กประถมวัย 2. เรื่องการยกระดับผลสัมฤทธิ์ O-NET NT RT โดยกระบวนการจัดการเรียนรู้ Active Learning วิธีดำเนินการตามการใช้อุดร1โมเดล 1. U Understanding ประชุมวางแผนคณะครู เพื่อดำเนินการวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน ผลการทดสอบ ปัญหา และความต้องการจัดทำแผนยกระดับ 2. D Development การพัฒนา การถอดบทเรียน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การนิเทศ ติดตาม จัดทำคู่มือ การจัดการเรียนรู้โดยใช้โครงงานเป็นฐาน สร้างหลักสูตรการฝึกอบรม O Operation 1. การจัดการเรียนการสอน และการวัดประเมินผลตามมาตรฐานตัวชี้วัด 2. ครูนำความรู้ไปปฏิบัติการเรียนการสอนในชั้นเรียน การนิเทศ การสอนอย่างต่อเนื่อง สะท้อนผลการปฏิบัติ N Network สร้างเครือข่ายประกวด Best Practice ที่ประสบผลสำเร็จ สร้างเครือข่ายจัดกิจกรรม PLC สร้างเครือข่ายระบบออนไลน์ กลุ่มโรงเรียน ชุมชน โรงเรียนแกนนำ และเผยแพร่ 1. Number one เด็กหรือนักเรียนที่มีคุณภาพ และทักษะการเรียนในศตวรรษที่ 21 มี Best Practice ผลลัพธ์เชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ มีผลทดสอบ RT NT และ O-NET เฉลี่ยสูงขึ้นร้อยละ 3 เด็กปฐมวัย มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาตามวัย ครูสามารถจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้โครงงานเป็นฐาน Active Learning คิดเป็นร้อยละ 75 ขึ้นไป สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองและชุมชนร้อยละ 75 ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ 1. นักเรียนมีคุณภาพและทักษะการเรียนในศตวรรษที่ 21 2. ครูเป็นมืออาชีพในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้โดยใช้ Active Learning 3. สถานศึกษามี Best Practice คือการจักสาน 4. เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญาตามวัย 5. สถานศึกษาได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองนักเรียนและชุมชน ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับนักเรียน นักเรียนโรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ ได้รับรางวัลในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ดังนี้ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายนพดล บุตรดา ได้ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ครบทั้ง 10 ข้ออย่างเคร่งครัด โรงเรียนจอมตาลโนนดู่โนนสำราญ ขอขอบพระคุณทุกท่าน